สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมครับพันจ่าอากาศโทร้อยตรีจาวาวิชาจำปานวลนะครับผมเป็นรองกรรมการบริษัทธัญญาเจริญแปดเจ็ดนะครับเสน่ห์รถบ้านสาขาสองของเรานะครับ <laughs> วันนี้ผมก็จะมานะครับผมแนะนำนะครับสาระดีๆน่ารู้นะครับ ก็คือนะครับผมรถคันนี้เป็นอีซูซุดีแม็กไฮแลนเดอร์ครับปี สองพันสิบหก นะครับผมก็คือเราได้ทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ ถ้าทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วนะครับผมเห็นไหมครับ กระจกฝั่งคนขับมันจะเป็นออโต้ครับ เวลาขึ้นลงเนี่ยมันจะขึ้นแบบออโต้ครับแบบไม่ต้องกดค้างนะครับ แต่ทีนี้ถ้าเปลี่ยนแบตเตอรี่ปุ๊บการทำงานของมันก็จะต้อง reset กระจกใหม่ก็คือเนี่ยพอเปลี่ยนพอเปลี่ยนแบตเตอรี่ปุ๊บเห็นไหมฮะมันจะไม่ลงอัตโนมัติไม่ขึ้นอัตโนมัตินะครับ ต้องกดจึ๊กจึ๊กจึ๊กนะครับ เห็นไหมฮะ ทีนี้เราจะมาบอกวิธีการ reset ใหม่นะฮะก็คือกดลงไปให้สุดนะฮะค้างไว้ ห้าวิ แล้วก็เอาขึ้น ค้างไว้ห้าวินับในใจ นับในใจนับ แล้วก็ปล่อยนะครับอ่ะแล้วมาดูกันว่ามันทำงานอัตโนมัติไหม โอเค กลับมาเหมือนเดิมแล้วนะครับ ขึ้นก็อัตโนมัติเห็นไหมครับ
Nice.
โอเคครับฝากสาระดีๆน่ารู้เอาไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวข้างหน้าจะมีสาระอะไรมานำเสนออีกติดตามไปด้วยนะครับกับผมพันจ่าอากาศโทรจีจรวาครับวิชาติจปานวล <laughs>